สวัสดีค่ะคุณคิตตี้คิตตี้นิวนะคะ
สวัสดีครับ เอก Postup News ครับ
พี่เอกคะเราอยู่ที่ไหนกันคะพี่เอก
อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับโซนริเวอร์พาร์คไอคอนสยามครับ
พี่เอกคะวันนี้เราสองคนมางานอะไรกันคะพี่เอก
วันเปิดงานของงานเทศกาลศิลปะกรุงเทพนะครับ Bangkok Art Festival ครั้งที่ 10 นะครับ จัดขึ้นโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย
เขาบอก
กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ร่วมกับไอคอนสยามครับ
ค่ะ
ศิลป์สรรสร้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสามารถที่จะมาช้อปปิ้งกันได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 กุมภานะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมนะคะ ทั้งศิลปะแล้วก็ร้านค้ามากมายจากทั่วประเทศเลยค่ะ มารวมณจุดเดียวที่ไอคอนสยามนะคะ เราไม่ต้องเดินทางไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะ คุณก็สามารถมาช้อปปิ้งได้เลยพี่เอกคะมีร้านขายของอะไรบ้างคะที่เราไปเดินเมื่อกี้นี้
มีทั้งเครื่องประดับนะครับ เสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะครับ ที่มีความเป็นศิลปะร่วมสมัยอยู่มากมายนะครับ
ถือว่าเป็นงานแฟชั่นนะคะ ที่ตอบโจทย์ของคนเจนนี้มากๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อเลยนะคะพี่เอก
ครับไปครับ
ค่ะ
น่าจะได้แล้ว